ครับ สวัสดีครับเพื่อนๆ วันนี้ผมจะอัปเดตต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้นะฮะ ให้เพื่อนๆได้ดูกัน นะฮะ ต้นมะพร้าวบอนไซต้นนี้ อายุ อยู่ที่ประมาณห้าปีนะฮะ ห้าปีแล้ว เนี่ยต้นประมาณนี้ กะลาประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ดูกะลานะฮะ ดูเก่าจนเก่าจนร้าวอะไรหมดแล้วนะเนี่ย ดูนี่นะ ดูโคนต้นมะพร้าวเนี่ย ต้นใหญ่บึกเลย ต้นนี้จะสมบูรณ์นะ เนี่ยสมบูรณ์แล้วก็สวยงาม นะ เป็นต้นมะพร้าวบอนไซที่ สมบูรณ์แบบมากที่สุดนะฮะ ทำไมถึงพูดอย่างนั้นนะฮะ เพราะน้ำนี่มันอยู่ในกระบะนี่นะ อันนี้เขาเรียกกระบะ ผมผมจะไม่เรียกนะนะ ไอผมจะไม่เรียกกระถาง อันนี้เขาเรียกกระบะ ผมจะให้น้ำอยู่ที่กระบะนี่นะ เสร็จแล้วมันก็ กินผ่านผ่านนี่นะ ผ่านรากไม้ อันนี้ก็เหมือนรากไม้เลยนะเนี่ย เหมือนรากไม้เป็นโพรงเป็นอะไรเงี้ย มันก็ ขึ้นมาอยู่บนนี้ เสร็จแล้วก็ส่งรากลงมาตรงนี้นะ เนี่ยรากมันจะลงมาตรงนี้ และทีนี้ความอุดมสมบูรณ์ของมันนี่ผมดูนะ เท่าที่เราดูเนี่ย ถ้ามันสมบูรณ์เท่าไหร่นี่รากมันก็ยิ้มออกมา นี่คือรากมันออกมานะเนี่ย เนี่ย นี่เพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย นี่รากมันออกมา นี่ออกมารากออกมาใหม่เลยนะ เนี่ยออกมาเรื่อยๆ เสร็จแล้วมันดูดซึมซับน้ำจากตรงนี้ นะ เนี่ย เนี่ย น้ำจกตรงเนี้ยตรงกระบะเนี่ยขึ้นไปหล่อเลี้ยงลำต้นเลี้ยงใบ แต่เนี่ยเนี่ยใบที่ดูใบของเขาจะ ใบสวยงาม นะครับ เนี่ยเราต้องสารักษามดรักษาแมลง นะอย่าให้มากัดกินใบมันนะถ้างั้น มันจะไม่สวยนะฮะ นี่พวกหนอนพวกอะไรมากินใบนี่เยอะเราต้องดูแลมันนะ ดูแลรักษา เนี่ยนะต้นไม้ เนี่ยที่มันเกิดอยู่ กับมันเลยยาวออกนะเหมือนกับว่ามันก็จะเป็นเหมือน เหมือนเพื่อนที่อยู่ด้วยกันอะไรเงี้ยประมาณเนี้ยเนี่ยเราปล่อยเลยนะ ปล่อยให้อยู่ตรงนี้เนี่ยรากขึ้นเต็มแล้วเนี่ยออกมาใหม่นะเนี่ย เนี่ยผมกรีดแล้วนะผมกรีดกาบใบแล้วแต่กรีดยังไม่เสร็จนะมาให้พวกเราได้ดูกัน ต้นนี้สวยงามที่สุดนะฮะเนี่ย เพราะว่าในกระบะเนี่ยในดินนี่นะ มันจะมีไส้เดือนอยู่ด้วยนะเนี่ย ผมจะเอาไส้เดือนปล่อยลงไปในนี้นะ ดินมันเลยกลายเป็นดินคล้ายๆดินเหนียว ไส้เดือนมันก็ชอบดินเหนียวนะฮะต้นมะพร้าวก็ชอบดินเหนียวและดินก็ชอบดินออกเค็มๆก่อยๆนะฮะมันจะชอบเนี่ย เดี๋ยวมาดู ปึ๊บเนี่ยมันอยู่ในกระบะนี่เลยนะ เนี่ย เห็นว่า เนี่ยดูลำต้น เนี่ยผมจะมากรีดให้พวกเราได้ดูกันนะ เพราะเราไม่กรีดมันก็จะโตขึ้นไปเรื่อยๆนะ เนี่ยเรากรีดบ่อยๆมันก็ต้นมันก็จะอยู่ประมาณนี้ <coughs> มันก็จะสวยงามอยู่ประมาณนี้นะ ถ้าเผื่อเราไม่กรีดเลยนี่ต้นมันจะโตเหมือนต้นโน้นโตสูงขึ้นไปเรื่อยๆนะ ทีนี้ต้องหมั่นกรีดมันแล้วใบมันก็จะออกอยู่ประมาณนี้ นะ สวยใบสวย เนี่ยเนี่ยเรากรีดนี่นะ เขาเรียกว่ากรีดกาบใบนะต้นมะพร้าวนี่มันโตเพราะว่ามันมี มันมีกาบใบตรงนี้นะเนี่ย เนี่ยเราออกเลย เนี่ย พอเรากรีดเสร็จนะเราก็จะลืมดัดใบมันด้วยนะเนี่ย ดัดใบมันด้วยเนี่ย เนี่ย เนี่ย เนี่ยเพื่อนๆดูกาบใบเนี่ย เราออกเลยนะ วันนี้ผมมากรีดให้พวกเราได้ดูกัน เนี่ยพอเรากรีดเสร็จแล้วก็ดัดนะดัดลงมา ดัดลงมาหน่อยเนี่ยเห็นไหม เนี่ยเราจะเกตดูใบอยู่เนี่ยสวย เล็กๆเรียวสวยหน้าเนี่ย สวยมากเลย ใครสนใจต้นนี้ก็ทักมานะ เนี่ย เนี่ยเรามาดูตรงนี้เนี่ยนะ เนี่ยรากมันก็จะเริ่มออกมาเรื่อยๆออกมาออกมาออกมา ถ้ามันสมบูรณ์นี่รากมันจะเยอะ ต้นมันก็จะสมบูรณ์นะฮะ แล้วมันก็จะยิ่งสวยงาม เนี่ยเราก็พยายามหมั่นกรีดมันนะตรงนี้ กาบใบแล้วก็พยายามเอาออกนะฮะพูดง่ายๆคือ มันก็ต้องการความสะอาดเหมือนกันนะเนี่ยเราต้องหมั่นทำสะอาดมัน เนี่ย เนี่ย มันทำสะอาด เห็นแล้วตรงนี้ นี่เราก็ต้องกรีดเหมือนกันนะ เนี่ย นี่นะกรีดเหมือนกัน เนี่ยเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ย กรีดเลย เนี่ย ครับ เนี่ย เสร็จแล้วเราก็ดัดมันหน่อยนะ ดัดมันเลยนะดัดมันลงมาเลยนะไม่ต้องกลัวมันหักนะ เดี๋ยวมันไม่หักง่ายนะ โอ้โห ดึงแรงไปหน่อย ดึงแรงไปหน่อยนะ เลยไปดึงเอาใบอ่อนตัวนี้ เนี่ย โอ้ อ่าเราก็ย้อนกลับมาดูตรงนี้ ปัญหาอีก ปัญหาอีกอันหนึ่งนะฮะของต้นมะพร้าวบอนไซ มดนะฮะเนี่ยมด มดคันไฟเนี่ยเราอย่าให้มันมีนะในนี้ ถ้าเห็นก็ ฉีดยาฆ่าแมลงไปเลยนะเนี่ย อย่าปล่อยให้มีในในต้นมะพร้าวของเรานะ ไม่งั้นแล้วต้นมะพร้าวมันจะ ต้นมันจะไม่ออกมาไม่ค่อยสวยนะ เนี่ยมดเนี่ยผม น่าเบื่อที่สุดเลยคือมด นี่นะเพื่อนๆอย่างนี้พี่เพื่อนๆก็ออกเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย กรีดออกเลย เอาออกแล้ว เนี่ยเอาออกเลยนะเนี่ยอย่างเงี้ย เนี่ยเอาออกเลยนะ ครับ พอเรา กรีดกาบใบเสร็จนะ เราก็พยายาม พยายามดัดใบด้วยนะ ดัดใบ นะมันจะได้สวยๆนะเนี่ยดัดให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้ เนี่ย เห็นไหมฮะ เอ่อและอีกอย่างหนึ่งนะเวลาเราตั้งต้นมะพร้าวเนี่ย เราต้องดูทิศทางของแสงแดดด้วยนะว่ามันไปยังไงมายังไง นะ เนี่ย ถ้าเผื่อแสงแดดมันอยู่ทางนี้ต้นมะพร้าวมันก็ จะเอนไปหาแสงแดดนะ เราต้องวางทิศทางให้ดีๆไม่งั้นต้นมะพร้าวเราจะ มันจะเสียรูปทรงนะ นี่นะ กรีดเลย เนี่ยกรีดให้หมดเลยนะออกให้หมดเลย เสร็จแล้วก็ ดัดใบนะ อย่าลืมดัดใบนะ พอกรีดเสร็จแล้วก็อย่าลืมดัดใบเนี่ยดัด ดัดลงมา ดัดลงมานะ ดัดลงมาเลย ดัดต้องค่อยๆนะ เดี๋ยวมันหัก แล้วจะเสียดาย เสร็จแล้วขั้นตอนสุดท้ายต้องมัด เนี่ย มัด เอฟ ซี บางคนถามมาว่าเอ๊ะมัดทำไมนะ มัดนะฮะเพราะว่าเวลาเรากรีดเนี่ย เราเอากาบใบออกหมดเลยเนี่ยต้นไม้เนี่ย มันก็จะเจริญเติบโตเป็น ธรรมชาติของมันนะ พอมันเจริญเติบโตเนี่ยอาจจะทำให้ใบที่มันอ่อนๆเนี่ย เนี่ยที่เรากรีดไม่มีอะไรที่รับมันแล้วเนี่ย มันอาจจะหักได้ เราก็ให้มันพึ่งอยู่กับ เนี่ยก้านใบอีกก้านหนึ่งให้มันเป็นลักษณะอย่างนี้นะเรามัดไว้เห็นไหม เนี่ย ต้นมะพร้าวเราก็ โอกาสที่จะหักก็ไม่มีนะฮะ เนี่ย มา ครับ ก็เป็นว่าเสร็จพิธีนะเนี่ย การกรีดกาบ ใบมะพร้าวบอนไซ ก็เป็นอันว่าเสร็จพิธี และ ขั้นตอนในการกรีดว่าทำยังไง นะใครสนใจก็ลองทำดูนะทำเหมือนผมเนี่ย ว่ามันจะออกมาลักษณะไง ใครว่างๆพอมีเวลาก็ทำเล่นๆไปนะ ผลงานออกมาก็ เนี่ยเป็นเหมือนที่ผมทำเนี่ยนี่คือผลงานของเราออกมา ก็จะเป็นในลักษณะนี้ อ่า เนี่ย เนี่ยเห็นว่าเพื่อน เพื่อนได้ดูกัน เนี่ย ว่าสวยงามไหม นะผมไม่บอกนะว่าสวยงามไม่สวยงาม ดูเองนะเป็นยังไง ผมว่ามันก็น่าจะโอเคนะครับคลิปนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ก่อนนะฮะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ผมด้วยนะ จะเป็นพระคุณอย่างสูง และอย่างจะได้เป็นกำลังใจให้คนทำงานด้วยนะฮะ ทำสิ่งดีๆให้พวกเราได้ดูกันได้ศึกษากัน ครับอย่าลืมกดติดตามนะฮะครับขอบคุณครับ